ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มี พัสดุมาจากอเมริกานะครับ อันนี้ อันนี้เป็นกลิ่นหมูป่าสูตรเข้มข้นนะครับ อันนี้เข้มข้นมากนะครับเนี่ยขนาดหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ติดทนนานเหนียว กลิ่นกลิ่นแรงมากอันนี้ เคยซื้อมาแบ่งขายทิ้งแล้ว ตอนนี้เป็น อ่า ราคามันค่อนข้างสูงก็ สองพัน กว่าบาท เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะฮะ หนักมากนะฮะ หนึ่งลิตรเนี่ยมันเข้มข้นมาก ค่าส่งมันเลยแพงนะ อันนี้ก็มีลูกค้าสั่งมา นี่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวมี มีตามมาอีกขวดหนึ่ง ของคุณชนินนะฮะ อันนี้ของคุณสมคิดนะฮะ อันนี้ของ ของคุณสมคิดเมื่อถึงแล้ว ของคุณชนินเดี๋ยวจะตามมาอีกขวดหนึ่ง ทยอยมาเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันไม่ได้สั่งพร้อมกัน อันนี้ก็ ขนาดหนึ่งลิตรใช้ได้นานเลยนี่ นานมากแล้วว่า แล้วก็ถ้าเรามี มีหมายประจำเงี้ย อันนี้มันจะติดซึมเข้าเนื้อไม้เลยนะ ติดนานมาก ติดทนนาน แล้วกลิ่นก็จะติดค้างอยู่ตรงนั้นน่ะนานมาก ขวดเดียวก็ ใช้ไปเลยยาวๆไปเลย อันนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ยสูตรเข้มข้น เมื่อก่อนเคยซื้อมาแบ่งขาย เพราะว่าขายสั่งมาขวดใหญ่แล้วมันขาย ขายยาก ก็เลยต้องแบ่งขายเป็น เป็นทยอย เป็นย่อยขวดย่อยไป อ่า อันนี้ก็ ใช้ดีใช้ทนใช้นานอันนี้ นานมาก อันนี้ใช้ไปเถอะเนี่ย หนึ่งลิตรเนี่ย น้ำหนัก เนี่ย น้ำหนักเยอะแล้วส่งทางเครื่องบินเนี่ย มันก็เลย มันก็เลยไปหนักตรงค่าขนส่งเยอะไปหน่อย อ่า เนี่ย เนี่ย มันเขียนว่า เนี่ยสำหรับ วิ่งเข้าหาเลย วิ่งเข้าชาร์จเลยเนี่ย กลิ่นอย่างเงี้ย อ่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ถ้าอยากได้ขวดใหญ่อย่างนี้ก็ ทักมา อันนี้หน้าฝนก็ใช้ได้ครับ ว่ามัน มันข้นเหนียวมากเลยเนี่ย ทน ทนน้ำฝน ทนอะไรได้ ทนน้ำฝน ทนความชื้นได้ดีเลย อ่า เนี่ย หนึ่งลิตรก็ พอ พอๆกับไอ้ น้ำมันเครื่องรถยนต์นะ หนึ่งขวดจะหนัก หนักกว่าน้ำมันเครื่องความหนาแน่นหนักมากเลยเนี่ย มันเหนียวอ่ะ มันเหนียว ความหนาแน่นเยอะกว่าน้ำมันเครื่องรถยนต์อีก เนี่ยใส่กล่องมาสองชั้นเลย ผมยังกลัวเลย กลัวส่งทางเครื่องบินนี่ถ้าดูแลไม่ดีนี่แม่ง ไปแตกบน ในคาร์โก้นี่เป็นปัญหาเป็นเรื่องเลย เพราะกลิ่นมันจะ มันจะติดค้างอยู่ในนั้นนานมาก แต่กล่องขวดมันเหนียวอยู่ เคยสั่งไอ้น้ำยาระงับกลิ่นมา มาถึงที่ผมเหลือแต่ขวดเปล่า มันรั่ว รั่วระหว่างทางอ่ะ น้ำยามันรั่วออกหมดเลย มาถึงเหลือแต่ขวดสเปรย์ อันนั้นก็ต้องคืนเงินลูกค้าเข้าไป ว่าเอาไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันมีแต่ขวดเปล่า มันโดนกระแทกโดนโยนโดนโยนแล้วมันน่าจะ หรือไม่ก็โดนของหนักทับอ่ะแล้วก็บี้ ขวดแตกเหลือแต่ขวดมา มาส่งให้เราไม่มีน้ำยาแล้ว ซองเปียกหมดเลย อ่าอันนี้สองพันกว่าบาทผมจำเศษไม่ได้นะผมไปดูหน้าเดี๋ยวจะลงราคาอีกทีหนึ่ง ใครอยากได้ก็ใช้ยาวๆเลยไอ้ขวดเล็กก็ใช้ได้นะขวดเล็กอ่ะ ขวดเล็กก็พันสาม อันนี้ขวดใหญ่ไปเลยใช้ยาวๆสองพันกว่าบาท อ่ะท่านใดสนใจวันนี้วันที่ ยี่สิบห้าละยี่สิบห้าตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะอ่า เพิ่งมาวันนี้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้ลูกค้า อ่าขอบคุณครับใครอยากได้ทักมานะครับเนี่ย